ลองของใหม่นะคะ D-BT03 นะ ระหว่างเซรัสไวท์และบาสทิออนนะคะ
เปลี่ยน3ใบครับ
โอเคครับ เปลี่ยนสี่
แต่ว่ามันก็เก่งเก่งที่โคตรกาก
ไม่มันเก่งแต่ต้องเจอเด็กที่แบบเข้าหา
คู่ขี้ฮะเดี๋ยวผมขอลูกเต๋า
เอาขี้ครับ
โอเคครับ
เฮ้ยทำลายได้ครับ ตอนนี้ทำลายได้แล้วครับ จริงเรามีตรงนี้อยู่
ได้คู่ครับผมเริ่มก่อนไปหนึ่งครับจนหนึ่ง
เพราะตรงนี้ อันนี้ทำลายแถวครับไม่ได้ทำลายตัว
ทิ้งแค่สามครับ
มันกัน
อันเลย
ครั้งเดียวเอง เราทำลายแถวนะครับไม่สนแล้วนะ
ใช้สกิลเกรดหนึ่งก่อน
มีการอะไรทำลายเราเลือกแถวนั้นแล้วถ้าคิวแบบเดียวมา ทุกตัวไม่กันอะไรไม่ได้ตัวกันอะไรไม่ได้ โดนหลุดเลย ว่าไม่ได้โอเคหรอครับลองมาหน้าเกรดสี่ก่อนแล้วค่อย
ได้ครับจั่วครับ
เกมจบแล้ว ผู้ชนะเกมง่ายมากชนะแบบง่ายมาก เกมจบแบบภายใน5 นาทีจบใน5 นาที
แบทเทิลเลยครับ8,000
ก่อนเลยครับ
ของใหม่ด้วยนะครับ
เกรดสอง
เก็บสามเอาเทนจนหนึ่ง จริงออเดอร์
เกมคุณเลิก
ตัวสามสองใบ ไปท็อปคอ
ตอนแรก บอก
หมื่นแวนครับ
จนกระทั่งมันเริ่มลดไปทีละนิด
โอเวอร์ครับ
เก็บสาม
มีตัดไปกิ้ง
13,000พันเลย
ไอ้เนี่ยจริงมันต้องมี6ชิ้นแล้วไม่หักไปชิ้นนึง
ทิ้งหนึ่ง
เอาเลยเริ่มเลยครับ
ขอมือหนึ่งใบครับ
เบาหวานความดัน
ไม่ใช่เลย
ขอท็อปกล้องหนึ่งใบ
ไม่เก่งแล้วอ่ะ
เก็บสามครับ
น่าเชื่อเลย
ตอนนี้มือกี่ใบครับ
มีห้าใบฮะ
ได้ลองใช้ออเดอร์ใหม่แล้ว
ขอ เรียเกียร์เรียกการครับ อันนี้บวก5,000
ออเดอร์สิครับ
แบทเทิลครับ15,000ครับ
เก็บสามครับ
11,000ได้
เท่าไหร่ครับ
23
ก็เทิร์นจั่วครับ
โอเวอร์เข้า
เป้าข้าง
โอเค
33
เริ่มหลังจั่วครับผมอุ้ยออเดอร์ไม่เต็มมือเลยครับ
2 ผ่านครับ
ตีเลยครับผม
เข้าเทนจุดหนึ่งครับมีกี่ใบครับ
เหลือ3ใบครับ
โอเคครับ
อุ้ยอันนี้ผมใส่คี20ครับ
จริงแค่สามครับ โจสามสามใบ จนหนึ่ง
ครับแค่หนึ่งนะครับ
เอาละไม่กล้าแน่
ผมใส่สุดผมใส่สุดเลยครับ
บัตรสอง
เราคือ
บัตรหนึ่ง คอการ์ดหนึ่งใบคอเกรดสามได้จั่วสอง
โอ้ไม่คอหลัง เฮ้ยต้องมีตัวมาคอหน้าดิ
มีกี่ใบนะครับตอนนี้
โหเลยครับเหรอ
สามใบ
โอเค
จบเถินหยอกย้อน15แวน
ปล่อยครับปล่อยครับ trigger ไหม
อแวนไม่มี
trigger ไหม trigger ครับ
ผ่านแล้ว
ฮิว
เพิ่มเพิ่มจั่วครับ
ฮิวได้ การเลย
ขอบคุณที่มาเบรกนะครับคุณเด
ดูเยอะต่อวุ้นก่อน
ขอบคุณที่เราสองครับที่มาเบรก น้องทิ้งคลีครับเพื่อไลท์ มาโซชาร์จเลยครับ
สวัสดหนึ่งครับ
วิยาเหมือนกันคอครับผมเดโรสับ อุ้ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนี่ครับ
ระดับที่
เก็บไปแล้ว
ตีเลยครับ10,000ตีแรง หมื่นเดียว
เฉย
ไม่ได้จับเด็กที่หนักเลย
อ่ะ 10,000ครับ10,000
เข้าเลยครับ วีไปอีกรอบ
บอลอุ้ยมาแล้วครับ
โอ้โห
เก่งของเรา
เก่งเรียนถูก นี้เป็นอาร์ติเตอร์
เดี๋ยวมันโดนล็อกเป้าหมายแล้วยิงเราล็อกเป้าหมาย
ปึ๊บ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 
ไลท์
sniper จริง
อะไรก็ยิง
หนึ่งสองสาม
ใส่ประมาณสองใบ
อุ้ย ขอโทษนะลูก มาที่โลกมานานแล้วมาที่โลกมาแล้วลูก
อันนี้15,000ใช่ไหมครับโอเค 15,000ปึ๊บปึ๊บ
ที่โลมาแล้ว คนที่โลมาแล้ว
15,000
มาที่โลกมาแล้วลูก
หนึ่งสองสามสี่
ไปให้หมด คนละลูกมันซิโลมาแล้ว
โอเค
ตัว
แพทเทิร์นครับ
สกิล
15,000ตีแวนนะฮิตสกิล
แล้วก็จั่วสองใบจาก
อินเตอร์เซ็ป
โอเค
หนึ่ง
ปอด5,000
สองไอ้บ้า
สามไม่
สกิลปอดมือนะ
มีชาร์จด้วยใช่ไหม
มีสามารถชาร์จได้แต่ว่าถ้าจั่ว
15,000ตีแวนฮะสองแดง
เข้าเลยครับ
แล้วชาร์จเลยชาร์จตลอด
อ๋อ
คีเดียว
อันนี้
เกรดหนึ่งครับ
สกิลข้าง
ทิ้งมือหนึ่ง
จะชาร์จ
ใน ออเดอร์โซนมี
โอ้ย
ไอ้เจ้าเนี่ย
เอาอีกแล้ว
บอก
ทิ้งเกตสาม
เก็บไปหมดเลย
ลุกมาบวกหมื่น
เป็นปัดเป็น
ไม่กล้าคอแล้วเนี่ย
20,000
เอา อะไรวะประมาณนี้21แวน
25ตีแวนที่สกิล
ตายไม่นะ
เคาน์เตอร์บาร์
ไม่นะน้อง
อ่ะใบหนึ่งเมื่อกี้
เอาออกให้ไปเดี๋ยว
ใช่เป็น36 ที่
โอเค 20,000ตีแวน
อ๋อถ้าเราบอก เอาไม่ใช่ดีกว่า
ผ่านเลย
ไม่
เอาไม่ใช่
เทิร์นจั่วครับ
อ๋อถ้าเรา
เอากี่ใบก็ได้แล้วใบหนึ่ง
23 พี่
ทิ้งมือหนึ่งใบครับ
สามใบคีด้วย
ชี้พลังข้างนี้
หนึ่งใบ
ไลท์ครับ
โอ้ 15,000 เข้าสามใบ
ก็จะพร้อมน่าเชียร์
สามใบโอเคแล้วก็
สกิลแวนครับ
อือฮึ
ห้าใบเป็นติ๊กเกอร์
สองตัวหลัง
อันนี้ทีเดียวแล้ว
ใช่ทีเดียว
แวนบวกหมื่นบวกได
ไหวครับ
แต่โบทิกเกอร์
40,000 ค่า
แพทเทิร์นครับ 23 สามไดครับ
พลังคีวะ ขอน
อันนี้จะกิน5,000ตลอดพี่เหมือน5,000ตลอด
อุ้ย
ไม่นะของใหม่ไปแล้ว
เอา ของไปเลย
ของใหม่ไม่ได้ไป 60,000
ขอน
โอเวอร์เข้าฮะ
อันนี้25 25
ฟอนต์ครับหน้าหมื่น
ขอ10ขอ
สองได้ครับ
คีเอาข้าง
10 อันนี้3
เอาแบบปล่อยปล่อยครับผม
ขอ 20
28สองคี
อุ้ย
33 ครับ
อ่านเลยเดี๋ยวสอง
เป็นสี่แดงแล้ว
เข้าเทิร์นจุดหนึ่ง
ต้องการจั่วมือกี่ใบครับผม
จะหน้าอะไรฮะ
สองใบ
จุดหนึ่ง
ต้องทำมาแล้วสินะ
ผมไม่ให้ทำแล้ว
ผมต้องทิ้งใครดีเอาทิ้งมึงไปเลยครับไลท์ครับก็ถูกไลท์จั่วหนึ่งแล้วก็หยิบมัน
มีกี่ใบครับ
ยัดโซ
เหลือ5ใบครับ
โอเคครับ
ไม่เก่งครับไม่เก่งครับ
ไม่ได้ดีเจอ ไม่เป็นไร 15ครับ
ไล่ออเดอร์ครับผม
เซลเดอร์ครับทิ้งมือหนึ่ง
ได้เข้า
เก็บสามบุตได้ครับผม
ก็
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โหผ่าน
สกิลแวนเลสสองยิงทิ้ง จั่วหนึ่ง
มีสามใบ
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
ก็อยากทำอยู่นะแต่มันครบอ่ะดิ มันครบแล้วสกิลนี้ครับตัดตัวเองไป
โอ้โ
ไปหนึ่งครับ
ตาย
ห
หยิบ normal อะไรก็ได้ในดอก
อืม
ยัสโซครับ
สี่
เป็น20,000ป่ะ
ยัสโซ
เนาะ อันนี้ 15
มาเลยไหม
ว่าแต่ดู
อันนี้ ชาตินี้
เปิดดูตามช่องว่าง
อันนั้นเป็น 35 ป่ะเข้าเราอันนี้ส่ง
คิดว่าผมจะโลภไหมเปิดสี่หรือเปิดสามดี
ลองสี่
เดี๋ยวนะ
ลองสี่อีกใบหนึ่งอาจจะเป็นแบบ
อันนี้2 3 3 3 กด 4 เอ้ย4
normal unit ที่จะใช้ก็ได้
ตัว
อุ้ยผมเปิดเลยแล้วกัน1 2 3 4 5ประมาณ5ครับเปิดแค่3ใบก็พออย่าโลภ
48
อย่าโลภเยอะครับอย่าโลภเยอะอ่ะผมให้ดูเลย
เป็นเรียน บวกหนึ่ง
เป็น 35
โอเค โอเค
35 35ที่ห้า รูปเลยพี่
ผมเก่งสุดมาแล้ว
บัตเทิลครับ
ยิ้มเลย
ยิ้มกิ่มแล้ว
สกิลครับบัตสอง
เฮ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ดูนี่ยัสโซ
เอจิ
อ๋อไดโนเสาร์
เฮ้ยเข้าไปให้หมดเลย
สองได้
ไม่ป้องกัน
เข้าไปให้หมดเลย เอาเรื่องบาร์หนึ่ง
เก็บสาม
ไม่มีการถูกดีคายโดดมาจาก
คิดเดียว
คีพลังแวน
โซ
อือฮึ
มาดีนะ ด้วยนะ ไอ้โดดข้างนี้ข้างนี้ดีกว่าข้างนี้ข้างนี้
ทิ้งมือ
ปล่อยเลย
ลุก60,000
สกิล ใช้มันเลยดีไหม
15,000สองได้ตีแวน
ไม่คุ้มมันสิ
ไม่ใช่เราเลย
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับไม่คุ้มไม่ใช้ไม่คุ้มไม่ใช้ครับ60,000
โอเวอร์เข้าครับ
ออกข้างครับ
นะครับ60,000ตัวนี้บวก5,000
อันนี้อีกหนึ่ง
ฝั่งข้างมีเรียกับตามตัวสอง
สามห้า สี่เอ้ยสามห้า
วิ่งเลยไหม เอาวิ่งแม่งเลยเอ้ย
เพอร์โซนาสี่ห้า
ตัวนี้วิ่งก่อน
สองขี
8 บวก 16เป็น14ครับขอ5,000 เท่านั้น
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ 4-3
เอาเลย
ขออีก 5,000
เราไม่มี
ไปกลับดีครับ2ใบนี้ตัวเองยัดโซ
ให้ 10,000
พันเลย
ใช่
ไปกลับบวก5,000เลยหนึ่งที
มีพีจีไหม
เป็นส่วน
มีไม่ต้องมีติดนะครับมีกำลังเด็ก
ล็อกเอาโซก่อนเดี๋ยวแฟนผมลุกได้
ต้องมีติดไปแล้วก็
บ้านหนึ่งครับ
อือฮึ
บอดครับอุ้ยบอดคู่เลยครับ
เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้13 บวก 7 25 ครับผม
เอาเป็นคนนี้กับคนนี้ครับกดจิ๋ว
เออกันได้เออกันได้
จบเลย
ผมรู้ว่าท่านที่มันแรงคุยกัน
โซนหนึ่งครับขอท็อปเก้าหนึ่งใบ
วันครับ
คนนี้บวก5,000
ใช้อ้อมมาแหละ
กันได้
บาสโซครับ
แต่ผมรู้ว่าไอ้ที่นี่มันจะแรงนี่
จิ้มคนนี้ครับ
ผมไม่ครบ5ใบเลยเหรอ
เจอหนึ่ง
คิดดูอีกทีแล้วน่าสนใจ
เออรู้ไหมพี่เพราะว่า
ทำแม่งเลยแล้วกัน
มาเท่าเลยครับ
ทำแม่งเลยแล้วกัน
23 3ไลท์ครับ
เมื่อกี้ครับทิ้งขี
โอเวอร์แมนดูชิบหายเลย
เอาเลย ไปเราคือแบบ
คนนี้เป็น23เหมือนกันครับ
ตีใครครับ
ตีแวนการ์ดครับ
นี่ปล่อยเลยเก็บสาม
ผ่านครับ
ก็หนึ่งจุดหนึ่ง โฆษณาอะไรฮะจุดหนึ่ง
อย่างแล้วเนี่ยตอนนั้นเพราะว่าไม่มีอะไร
มาโล
มีกี่ใบครับ
มือเหลือ5ใบเหมือนเดิมครับ
โอเคครับ
โอ้มาโลเก่งได้ไงใส่ร้อยเจ็ด
20ถ้ากาดของสองใบ
ขออนุญาตครับ
มีเก่งไง
เพราะว่ามีกระบะสามใบ
ออเดอร์กิ่งได้เว้ย
เป็นเท่าไหร่นะ
เทียนะ
20เป็น20คอ
10
เขาได้ร้านหนึ่งครับไล่ออเดอร์ครับ
กิวแวนบักสอง ขอคอสองตัว
ไอ้
ไอ้นั่นก็ต้องใส่เข้าไป
เลยไหม
ก็กลับไปแก้
เป็นเท่าไหร่23 8
สองก็
โล
อุ้ยโอ้
25 29
แต่ผมว่าไม่เอาอะไรมาเลย
สองครั้ง
มันต้องใส่ไอ้
46
มันต้องเพิ่มที่มันต้องเพิ่มที่สี่
ปล่อยครับผม
สี่แล้วก็
เอาเลย
นี่
อ๋อโอ้โห
แบทเทิลครับ25 29ฮิตสกิล
ชี้พลังแรง
28 33
โอเค
ชี้
โอ้ การใส่
มือเหลือสี่ใช่ไหม
4ครับ
โอเคมือเหลือสี่เอโจ
แล้วก็คีย์เลย
มา
รู้คุณลายบอกผมก็มามือเลย
มันมือผม
โอ้โห
2,000
เหนือฟ้าได้ละเดี๋ยวฟ้าได้ละถ้าอยู่ค่าแหละแบ่งเลย
ว่าอะไร
29ครับสองได้
เข้าเลยครับ
73
แล้วก็บินขึ้นฟ้า
ทีเดียว
เกียร์2ครับ
ทิ้งมือหนึ่งลุกบวกหมื่น
เราไม่ได้
35ฮิตสกิล
ข้างนี้เท่าไหร่
ข้างนี้20 20 25 27
เออไม่ได้
ประเด็นคือเว้ย
ให้โอเวอร์
แต่ว่าถ้ามันของมึงมาก็ต้องเอามาบู
27ตีเวน
ประเด็นคือเนี่ยไอ
อันเลย
เทิร์นจั่ว
เนี่ยมึงยังไม่จำเป็น
เพอร์โซนาอะไรครับ
มึงจะได้ยืนคู่กัน
จั่ว
ถ้าจะ
หน้าหมื่นตัวเองหมื่น
เนี่ยตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอุกกาบาตตกใส่
สกิลเกรด2ครับ ขอมือหนึ่งใบเข้าคุกครับ แล้วก็จั่วหนึ่ง
อันนี้มาตีขู่ฮิตเฉยๆถ้าฮิตก็ฮิต
ตัวนึงอ่ะมีคอมันนี่
สกิลแวนครับ เป็นทิกเกอร์2ใบครับ
โอเคครับ
ทำไมให้
สกิลคนนี้ครับเหมือนกัน
เนี่ยแค่ตีไปแล้วฮิตติดสกิลไม่ก็กลัว
รู้ตัว
กลัวหมดแล้วรับ
ว่า
สกิลเกรด1ครับ
อือฮึ
อยาก
สกิลหมดละ
อะไร
บาโซจิ้มคนนี้ครับจั่วหนึ่ง
โอเค
ฮิตติดสกิล
แบทเทิลเลยครับ
ไม่เจ๋ง
เป็น33 3ได้ครับ
บีจีคิงคีครับ
ฮิวครับฮิวได้
ได้ครับ
เปลี่ยนตัวอื่น
ไม่รู้ตอนคออะไรอะ
รอเอวาก่อนนะ
พลังข้างนี้
โอเค
สีเทาเด็กไหนใส่ตัวเริ่มเอวา
นอกจากจะคอเปลี่ยนสาม
หนึ่ง
ขอเสีย
สองเปลี่ยนใส่
เฮ้ย
มือผมมัน
เสีย
อันนี้
เออชิบหาย
18 28 38ครับ
ผมเป็นนี่ไปเลยตายเลย ครับ